มือถือสากปากถือศีล ว้ายตาเถนไอ้เปียกเอ็งขับรถเร็วขนาดนี้จะรีบกลับบ้านเก่าหรือไงฮะ นางหยิกที่เพิ่งเดินทางออกมาจากวัดได้ตะโกนต่อว่านายเปียกที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเธอจนเกือบจะล้ม หน่อยแน่ ไอ้วัยรุ่นพวกนี้มันไม่กลัวบาปกรรมกันหรือไงทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนตายไปจะเป็นเปรตเข้าให้ ฉันจะหัวเราะเยาะให้ดู อ้าวนางหยิกเอ็งเดินบนอะไรมาใครทำให้เอ็งไม่พอใจอีก จะใครซะอีกล่ะพี่สง่าก็ไอ้เปียกน่ะสิ ลูกของนางเย็นน่ะแหม มันนี่นะขับรถเร็วพอๆกับจรวดเลยไม่รู้วันไหนมันจะนอนกองราบกับพื้นเข้าสักวัน เอาหน้าเอ็งก็ไปว่ามันแล้วนี่เอ็งก็เพิ่งออกมาจากวัดมาเที่ยวอารมณ์เสียระวังจะไม่ได้บุญเอานะโว้ย นายสง่ามักจะชอบพูดจาขัดคอเมียอยู่เรื่อยจนบางครั้งก็ถึงขั้นทะเลาะกันเองเพียงเพราะพูดจาไม่เข้าหูปกติแล้วนางหยิกมักจะชอบทำบุญเข้าวัดเป็นชีวิตจิตใจ และบ่อยครั้งที่เธอเองก็มักจะชวนสามีให้ไปด้วยกัน แต่นายสง่าก็ไม่ยอมไป พี่ก็เหมือนกันอายุก็เริ่มมากแล้วหัดเข้าวัดเข้าวาทำบุญบ้างนะตายไปจะได้มีบุญติดตัวไปบ้าง แล้วกันเอ็งจะไปก็ไปสิวะ จะมาอะไรกับข้าข้ามีธุระต้องทำนะโว้ย ธุระอะไรของพี่แค่ออกไปรดน้ำผักเอาอาหารให้หมูมันจะยากอะไรนักหนาฮะชวนไปวัดทีไรก็หาแต่ข้ออ้างก็ตามใจนะฉันไม่อยากจะบังคับใคร นางหยิกถือตะกร้าใส่อาหารเพื่อที่จะนำไปใส่บาตรที่วัดเพราะวันนี้เป็นวันพระนั่นเอง ระหว่างนั้นก็นั่งฟังพระสวดนางหยิกก็ได้หันไปพูดคุยกับนางเย็นมือทั้งสองข้างยังคงพนมมืออยู่คาอกแต่ว่าปากของนางหยิกไม่ได้อยู่สงบสุขเลย นางเย็นเอ็งรู้หรือเปล่าว่าเมื่อวันก่อนไอ้เปียกลูกชายของเอ็งมันขับรถเกือบชนฉันแน่ เอ็งบอกลูกเอ็งหน่อยสิว่า อย่าขับรถให้มันเร็วนักประเดี๋ยวมันจะได้ไปก่อนบวชแน่ๆพี่หยิกพี่พูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า ทำไมก็ข้าพูดเรื่องจริงแค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้ข้าก็แค่หวังดีนะโว้ย เอาเถอะพี่พระท่านกำลังสวดค่อยว่ากันนะ หยิกเธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพูดอะไรออกไปนอกจากคิดว่าสิ่งที่เธอพูดออกมานั้นมันเกิดจากความหวังดี แม่ขา ซื้อน้ำตาลสักครึ่งโลหน่อย จ้าน้ำตาลครึ่งโล15 บาท15 บาท อะไรกันขึ้นราคาแล้วเหรอเมื่อก่อนเห็นขาย12 บาทเอาเปรียบลูกค้านี่นะ เอาเปรียบที่ไหนกันแม่หยีกป้าขึ้นราคามาได้2 เดือนกว่าแล้วช่วงนี้ข้าวของมันก็ขึ้นราคาป้าก็จำเป็นต้องขยับนิดขยับหน่อยนะ โอ๊ยไม่นิดหน่อยหรอกขายของแพงแบบนี้ไม่นานก็เจ๊งคอยดูนะ อ้าวแม่หยิก ป้าก็อุตส่าห์บอกดีๆไงมาแช่งให้ร้านป้าเจ๊งล่ะตกลงจะเอาหรือเปล่าน้ำตาลถ้าไม่เอาก็เอาเงินของแม่หยิกคืนไปแล้วก็ส่งน้ำตาลมาคืนป้า นางหยิกรับเงินค่าน้ำตาลคืนก่อนที่เธอจะโยนถุงน้ำตาลให้กับแม่ค้าโดยไร้มารยาท แม่หยิกนะแม่หยิกเห็นแต่ชอบเข้าวัดเข้าวาไอเราก็คิดว่าจะเป็นคนจิตใจดีที่ไหนได้มือถือสากปากถือศีลดีๆนี่เอง เฮ้ยนี่นะคนเรา หลายวันผ่านไป พี่สง่าพี่สง่าอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ใครกันมาเรียกแต่เช้าอ้าวนางเย็นนี่นา นางเย็นเอ็งมาเรียกพี่สง่าแต่เช้ามีอะไรกับผัวข้าวะ อ้าวพี่หยิกอยู่พอดีพอดีไฟที่บ้านฉันมันดับสงสัยหลอดมันจะขาดนะจ๊ะฉันก็เลยจะมาออกปากขอให้พี่สง่าไปช่วยเปลี่ยนให้หน่อยทีนะจ๊ะ นางหยิกได้ยินเช่นนั้นจึงได้สวนกลับทันทีว่าตัวของนางเย็นเองก็มีลูกชายทำไมถึงไม่ยอมใช้มาใช้ให้สามีของหล่อนทำทำไม เองแอบคิดอะไรกับผัวของข้าอยู่หรือเปล่าฮะนางเย็น เองนี่ยังไงเห็นเรียบร้อยที่ไหนได้แอบร้ายไม่เบา ไปกันใหญ่แล้วพี่หยิก เจ้าเปียกมันไปทำงานพี่ ถ้ามันอยู่ฉันก็คงไม่มารบกวนพี่สง่าหรอก แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าพี่ไม่สบายใจเดี๋ยวฉันไปออกปากคนอื่นแทนก็ได้จ้ะ เออดี เองก็น่าจะคิดอย่างนี้ได้ตั้งแต่ทีแรกหน่อยแน่นางนี่ ที่นางหยิกหวงไม่ให้สามีไปช่วยนางเย็นก็เพราะว่าไม่อยากให้นายสง่าอยู่ใกล้ชิดกับแม่ไม้เพราะนางหยิกไม่ไว้วางใจ เสียงนางเย็นมาเหรอหยิกมีอะไรหรือเปล่า แหมจำเสียงแม่นนะพี่นี่ยังไงเป็นอะไรกับนางเย็น อะไรของเองฮะเองพูดอะไรระวังบ้างนะเดี๋ยวใครมาได้ยินเข้าเขาจะหาว่าข้าเป็นคนเจ้าชู้นะเว้ย แล้วพี่เป็นจริงหรือเปล่าล่ะ นางหยิกพูดด้วยน้ำเสียงโมโหจนนายสง่าต้องตวาดใส่ภรรยาว่าอย่าได้คิดอะไรบ้าๆแบบนี้เพราะตัวของเขาเองถึงแม้จะไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาแต่ชายวัยกลางคนก็รู้จักผิดชอบชั่วดี เออให้มันจริงเถอะถ้าฉันรู้ว่าพี่กับนางเย็นเล่นชู้กันละก็ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ ตัวของนายสง่าถึงขั้นกับงงที่นางหยิกนั้นมาหึงหวงทั้งที่นางเย็นก็เป็นเพื่อนบ้านมาแต่ไหนแต่ไร หลายวันต่อมานางหยิกและเพื่อนสนิทนั่งอยู่ที่ศาลาวัดเป็นจังหวะที่นางเย็นได้เดินผ่านมาพอดีทั้งสามคนมองหน้านางเย็นพรางกับซุบซิบอะไรบางอย่างเท่าที่สังเกตก็น่าจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเรื่องที่เองพูดถึงมันจริงหรือว่านางหยิกเห็นเรียบร้อยเรียบร้อยที่ไหนได้ ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นแต่ที่ไหนได้ก็อย่างว่าแล้วนะพี่สง่าทั้งขยันใครๆก็อยากได้ทำผัวทั้งนั้น นางเย็นจับใจความได้ว่าตัวเองกำลังถูกกล่าวหาว่าแย่งสามีคนอื่น ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปคุยกับพวกนางหยิกให้เข้าใจตัวเธอสมัยด้วย แต่พอคิดๆดูแล้วตัวของนางเย็นก็ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด หญิงสาวจึงได้เดินเข้าไปข้างในวัด พวกเอ็งเห็นสายตาของมันหรือเปล่า คงจะแค้นที่พวกเรารู้ท่าแท้ของมัน ว่าแต่เธอสองคนก็ระวังระวังนะ เผื่อว่านางเย็นมันจะไปเที่ยวอ่อยไปทั่ว ถือว่าฉันเตือนก็แล้วกัน หลังจากนั้นทั้งสามก็ได้เดินเข้าไปในวัด ระหว่างที่นั่งฟังพระสวดนางหยิกก็ได้มองหน้านางเย็น เหมือนกับคนหาเรื่อง แต่นางเย็นเองก็ไม่ได้สนใจ หน่อย นางเย็นทำมาเป็นคนดี ที่แท้แกก็มัวแต่คิดการไม่ดี จะแย่งสามีของฉัน ฮะ ไม่มีวันซะหรอก นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานางหยิกก็ได้ตั้งแง่เป็นศัตรูกับนางเย็น ทั้งตัวของนางเย็นเอง เธอก็ไม่เคยคิดกับนางหยิกเช่นนั้น อย่างที่เธอกล่าวหาเลยแต่อย่างใด และนอกจากนั้นตัวของนางหยิกก็ยังไปเที่ยวป่าวประกาศว่านางเย็นแอบชอบสามีของเธอ จนกระทั่งเปียกลูกชายของนางเย็นรู้เข้า ป้าหยิก ป้าหยิก ออกมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องเลยเนาะ ใครมามืดมืดค่ำค่ำยังมาแหกปากอยู่ได้ หญิงวัยกลางคนเดินออกมาดูก็เห็นว่านายเปียกยืนเท้าใส่เอวรออยู่หน้าบ้าน อ้าว เจ้าเปียก มาหาเรื่องอะไร เอ็งถึงได้มาตะโกนเสียงดังอยู่หน้าบ้านข้านอกจากนั้นนางหยิกยังได้ต่อว่าชายหนุ่มถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แล้วนี่เอ็งมันรุ่นไหนมายืนเท้าใส่เอวคุยกับผู้ใหญ่ฮะ แม่เองไม่สั่งไม่สอนหรือยังไง เปียกทำท่านักเลงเดินเข้าไปใกล้ๆนางหยิกเพื่อต้องการจะพูดคุยที่หล่อนนั้น เที่ยวเอาแม่ของเขาไปพูดว่าเป็นชู้กับสามีของเธอ ว้าย เจ้าเด็กบ้า เอ็งจะทำอะไรข้า พี่สง่าช่วยฉันด้วยพี่สง่า นายสง่ากำลังนั่งอยู่ด้านหลังบ้านได้ยินเสียงเมียจึงรีบวิ่งออกมาดู เกิดอะไรขึ้นนางหยิก อ้าวเจ้าเปียก เอ็งมาบ้านลุงมีอะไรหรือเปล่า เปียกได้เล่าให้ชายวัยกลางคนฟังว่าเมียของนายสง่าได้ทำให้แม่ของชายหนุ่มถูกชาวบ้านเข้าใจผิด คิดว่าเป็นชู้กับนายสง่าจนแม่ต้องอับอายแทบไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนเลย เรื่องจริงหรือ ชายวัยกลางคนได้หันหน้าไปถามภรรยาด้วยน้ำเสียงที่เน้นหนักและเอาจริง เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ทำไมเองถึงเที่ยวไปพูดมั่วแบบนั้นล่ะฮะนางหยิก เองไปวัดทุกวันที่พระท่านเทศท่านสั่งสอน มันไม่เข้าหูเองบ้างหรือยังไงฮะ ผู้เป็นสามีได้บอกให้ภรรยาไปขอโทษนางเย็นและแก้ต่างแทนหญิงสาว จนกว่าเธอจะพ้นคำครหา ไม่ ก็มันเป็นความจริงนี่นา ฉันจะบอกให้นะ ไอ้เปียก ว่าแม่ของเองมันชอบมาอ่อยผัวเจ้าบ้านอยู่บ่อยๆ ฉันพูดเรื่องจริงนะโว้ย เป็นตายร้ายดียังไงนางหยิกก็ไม่ยอมไปขอโทษนางเย็นจนในที่สุดนางเย็นต้องเดินออกมาตามลูกชายกลับบ้านเพราะไม่อยากให้มีปัญหาและอีกอย่างตัวของนายเปียกเองเขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนมารดาเกรงว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี หลังจากนั้นผ่านไปหลายวันนายสง่าเองก็ได้ยินเต็มหูว่ามีคนกำลังพูดถึงเรื่องที่ตนเป็นชู้กับนางเย็นเข้า พวกเองก็เหมือนกันวันวันนินทาแต่คนอื่นระวังตายไปจะได้กินน้ำในกระทะทองแดงนะโว้ย พี่เอาอะไรมาพูด พวกฉันสายบุญทำบุญไม่ขาดสายนรกที่ไหนมันจะกล้าทำกับพวกเราอย่างนั้นฮะ สองเพื่อนซี้ของนางหยิกพูดไปก็หัวเราะไปหลังจากนั้นผ่านไปหลายวันตัวของนางหยิกและเพื่อนๆก็ได้นัดกันไปช่วยล้างห้องน้ำที่วัดมือของทั้งสามคนก็ทำไปด้วยปากก็นินทาพูดถึงนางเย็นไปด้วยอย่างสนุกปากจนกระทั่งเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเมื่อจู่ๆนางหยิกได้ลื่นเสียการทรงตัวจนเพื่อนๆทั้งสามล้มไปพร้อมๆกันแต่หนักที่สุดก็จะเป็นนางหยิก เพราะหัวของเธอได้กระแทกเข้ากับเหลี่ยมขอบประตูพอดีทำให้สลบไปและหมดสติจนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลและเมื่อฟื้นตัวขึ้นมาหญิงวัยกลางคนก็มีอาการปากเบี้ยวผิดรูปพูดไม่ชัดแถมร่างกายด้านซ้ายก็ไม่มีเรี่ยวแรงอีกด้วยนายสง่าเห็นภรรยาก็เวทนาชายหนุ่มเข้าใจว่านางหยิกกำลังถูกเวรกรรมเล่นงานเข้าให้ แต่นายสง่าเองก็ไม่ได้ซ้ำเติมภรรยา เพราะเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรแต่ชายวัยกลางคนก็ได้เตือนสติเพื่อนทั้งสองของนางหยิกให้ระวังตัวว่าเวรกรรมนั้นจะตามติดจรวดเพราะสมัยนี้มันเร็วยิ่งนักไม่ต้องรอถึงชาติหน้า และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตัวของนางหยิกก็ได้กลายเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวเดินเหินไปไหนไม่ค่อยสะดวกอีกทั้งยังลำบากในการพูดจะขยับปากในแต่ละครั้งก็เหมือนจะขาดใจ นางเย็น หยิกเห็นนางเย็นยืนอยู่หน้าบ้านจึงพยายามเปล่งเสียงเรียกแต่ก็ไม่มีน้ำเสียงแต่นางเย็นเห็นแล้วว่านางหยิกมองมาทางบ้านหญิงวัยกลางคนจึงตัดสินใจเดินเข้ามาทักทายถามสารทุกข์สุขดิบ พี่ไม่ต้องพูดหรอกพี่หยิกฉันอโหสิกรรมให้พี่นะ หยิกได้ยินเช่นนั้นก็ยกมือขึ้นหนึ่งข้างเพื่อที่จะขอบคุณและหลังจากนั้นมาคนที่ช่วยทำกายภาพให้กับนางหยิกก็คือนางเย็นจนนางหยิกอาการดีขึ้นตามลำดับ และเริ่มขยับปากได้บ้าง และวันที่นางหยิกรอคอยก็มาถึงวันที่เธอจะได้พูดขอโทษนางเย็นอย่างเต็มปากตัวของนายสง่าก็ยินดีที่ภรรยาสำนึกได้ สองครอบครัวก็กลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันอีกครั้ง และนางหยิกก็ได้แก้ต่างกับชาวบ้านทำให้นางเย็นพ้นคำครหาเรื่องที่ว่าเธอนั้นไปแย่งสามีของคนอื่นนั่นเองนี่แหละนะกรรมไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเพราะเดี๋ยวนี้มันติดจรวดเห็นทันตา เรื่องผู้หญิงที่ชื่อดวงใจ ดวงใจเด็กสาวอายุ7 ปี เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เธอมีน้องสาว2 คนชื่อว่าดวงเดือน ส่วนคนเล็กสุดชื่อว่าดวงดาว คนกลางอายุ4 ขวบ ส่วนน้องคนสุดท้อง เพิ่งจะได้1 ขวบเท่านั้น พ่อของเด็กสาวทำงานหาเลี้ยงลูกเมียอย่างขยันขันแข็ง ตัวของดวงใจเธอต้องเดินเท้าไปโรงเรียนทุกวันระยะทาง3 กิโลได้ ส่วนเพื่อนในห้องเรียนก็ต่างพากันมีรถจักรยาน ดวงใจขึ้นมาสิ สั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นทั้งสองสนิทสนมกันแต่บ้านของสั้นนั้นอยู่ใกล้กับโรงเรียนกว่า และสั้นเธอก็มีจักรยานบ่อยครั้งที่มักจะให้ดวงใจยืมจักรยานปั่นกลับบ้าน ไม่เป็นไรหรอกฉันเกรงใจนะ เธอจะเกรงใจทำไมเราเป็นเพื่อนกันนะตอนเช้าเธอก็ปั่นจักรยานมาที่บ้านฉันแล้วก็แวะมารับฉันด้วยไงตกลงไหม ดวงใจเธอรู้สึกโชคดีที่มีเพื่อนอย่างสั้นเด็กสาวเธอบอกกับตัวเองว่าจะไม่มีวันลืมเพื่อนคนนี้อย่างแน่นอน อ้าวนั่นปั่นจักรยานใครมากันละลูกคันใหญ่โตเชียว ของสั้นจ้ะแม่สั้นให้หนูยืมปั่นกลับบ้านมาจะได้ถึงบ้านเร็วๆนะจ๊ะ เพื่อนหนูนี่ช่างน่ารักจริงๆจำไว้นะลูกใครที่ดีต่อเราเราก็ควรดีต่อเขามีอะไรที่พอจะช่วยเหลือเขาได้ก็จงทำอย่าได้รีรอ จ้ะแม่หนูจำคำที่แม่สอนเสมอแม่จ๊ะเดี๋ยวหนูไปล้างจานก่อนค่อยมาทำการบ้านต่อนะ ดวงใจนอกจากเธอจะเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณแล้วเธอยังเป็นคนขยันและเรียนเก่งอีกด้วยช่วงเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปโรงเรียนเด็กสาวก็จะช่วยแม่เลี้ยงน้องๆทั้งสองแบ่งเบาภาระได้ดีทีเดียว ครอบครัวของเด็กสาวแม้ว่าจะยากจนแต่พวกเขาก็อยู่อย่างพอเพียงลูกๆของพวกเขาเองก็ไม่เคยงองแงร้องขอของเล่นจากพ่อและแม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆที่อยู่ในวัยเดียวกัน นอกจากนั้นช่วงปิดเทอมตัวของดวงใจก็ยังไปรับจ้างช่วยงานในสวนที่พ่อของเธอนั้นไปเป็นลูกจ้างก่อนหน้านี้อยู่แล้ว พ่อวันนั่นลูกสาวเหรอ ครับป้าบุญ ดูขยันแข็งแรงดีอายุเท่าไหร่ล่ะ เห็นตัวยังเล็กๆแต่แรงเยอะใช่ย่อยเลยนะ เดือนหน้าก็จะ8 ปีแล้วครับป้า อ๋อก็เท่าหลานชายฉันน่ะสินะ แต่หลานฉันน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเขาเรียนหนังสืออยู่ในเมืองโน่นอาทิตย์หน้าเห็นว่าจะมาเที่ยวหาพอดีแหละเจ้าเทพจะได้มีเพื่อนเล่นด้วยนะ ป้าบุญยังได้พูดคุยกับดวงใจอีกว่าให้เด็กสาวมาช่วยงานพ่อได้ทุกวัน ตัวของหญิงวัยกลางคนจะเป็นคนจ่ายค่าแรงให้ตามสมควร ป้าพูดจริงๆเหรือจ๊ะ จริงสิ ดูท่าหนูคงจะอยากทำงาน ใช่หรือเปล่า จ้ะป้า หนูอยากช่วยพ่อกับแม่ทำงาน และหนูก็อยากเรียนสูงๆด้วยจ้ะ หนูอยากเก็บเงินไว้เรียนเองนะจ๊ะป้า เด็กคนนี้พูดจาเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดที่ดี พ่อกับแม่คงจะสอนมาดีสินะ คนขยันขยันแบบนี้ป้าชอบ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบที่ป้าว่านะ ป้าบุญยังได้ถามดวงใจอีกว่าโตขึ้นเธออยากจะเป็นอะไร ดวงใจเธอตอบหญิงวัยกลางคนว่า ตัวของเธออยากเป็นพยาบาล อ้าว แล้วทำไมถึงไม่อยากเป็นหมอล่ะ จริงๆแล้วหนูก็อยากจะเป็นหมอนะจ๊ะป้า แต่เรียนหมอค่าใช้จ่ายน่าจะแพงน่าดูเลย หนูว่าหนูฝันไว้แค่เป็นพยาบาลก็พอแล้วจ้ะ แค่นี้หนูก็มีความสุขแล้ว หญิงวัยกลางคนได้เห็นแววตาที่แน่วแน่ของดวงใจก็เดาได้ว่า อนาคตของเด็กคนนี้คงจะไปได้ไกล และได้ดีอย่างแน่นอน ตั้งแต่นั้นมาดวงใจก็ได้มาช่วยงานที่ไร่ทุกวัน โดยนางบุญจ่ายค่าจ้างให้กับดวงใจเป็นจำนวนเงิน100 บาท รับไว้สิ มันน้อยไปหรือ เปล่าจ้ะป้า หนูแค่ตกใจไม่คิดว่าป้าจะให้หนูตั้ง100แน่ ไม่มากหรอก พ่อหนูป้าให้300เก็บไว้ดีๆล่ะ เดี๋ยวจะหล่นหายเอา หลังจากได้ค่าแรงวันแรกดวงใจเธอดีใจมาก เด็กสาวนำเงินที่ได้ไปซื้อขนม20 บาท เพื่อที่จะเอาไปฝากน้องๆ และเมื่อไปถึงบ้านเธอก็ได้ยื่นให้แม่50 บาท เหลืออีก30เธอก็หยอดกระปุกออมสินที่ทำจากกระบอกไม้ไผ่และกระป๋องแป้งเอาไว้ พี่ดวงใจขนมอร่อยจัง พรุ่งนี้ซื้อมาฝากอีกนะ ได้สิ เอาแบบเดิมใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ซื้อมาให้2 อันเลยนะ จริงเหรอ เย้ แม่จ๋าแม่ พรุ่งนี้พี่ดวงใจบอกว่าจะซื้อขนมให้หนู2 ห่อด้วย มารดาได้เห็นรอยยิ้มและความรักใคร่ของพี่น้องทำให้ยิ้มแก้มปริ นอกจากนั้นแม่ยังได้บอกลูกสาวคนโตว่าให้เธอเก็บเงินส่วนที่จะให้แม่ใส่กระปุกออมสินไว้เป็นทุน แต่หนูอยากให้แม่นี่จ๊ะ ไม่ต้องหรอกลูก พ่อของลูกให้แม่ทุกวันเลย แค่ลูกแม่เป็นคนดีคนขยัน รักน้องๆแม่ก็พอใจแล้วจ้ะ หลายวันต่อมาดวงใจยังคงไปทำงานที่ไร่ของป้าบุญทุกวัน เพราะโรงเรียนปิดเทอมเป็นเดือน จนกระทั่งมีโอกาสได้เจอกับเทพ เทพเป็นหลานชายของป้าบุญที่เพิ่งมาจากกรุงเทพ ป้าครับ เด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นใครครับ คนไหน อ๋อ คนนั้นนะเหรอ เธอชื่อดวงใจ มาช่วยพ่อของเขาทำงานนะหลาน รุ่นเดียวกันกับหลานนั่นแหละ ขยันขยัน เทพเขาไม่เคยเห็นเด็กรุ่นเดียวกันมาทำงานแบบนี้ นอกจากนอนกินขนมอยู่บ้านหรือไม่ก็วิ่งเล่นสนุกสนาน แต่โดยส่วนตัวนิสัยของเทพเอง เป็นคนรักสันโดษไม่ค่อยมีเพื่อน และช่วงพักกลางวันนั้นนั่นเอง ดวงใจได้เดินไปนั่งเล่นที่ข้างสระน้ำก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เทพนั่งอยู่ตรงนั้นพอดี เดี๋ยวก่อนสิ เธอเพิ่งจะเดินมาไม่ใช่เหรอ แล้วนั่นจะรีบไปไหนล่ะ ใช่ ตอนแรกฉันก็คิดว่าไม่มีใครอยู่ ฉันกะว่าจะมานั่งเล่นน่ะ แต่ว่า ถึงฉันอยู่เธอก็นั่งเล่นได้ นั่งสิ เราชื่อเทพเป็นหลานป้าบุญ เห็นป้าบอกว่าเธอชื่อดวงใจ เราอายุเท่ากัน เป็นเพื่อนกันนะ เราเพิ่งมาเที่ยวหาป้าไม่มีเพื่อนเลย ตกลง ฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ ทั้งสองดูสนิทสนมกันเร็ว ทั้งที่ก่อนหน้าเทพเขาเป็นคนไม่ค่อยสุงสิงกับใครง่ายๆ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่มาทำงานบ้านป้าบุญในช่วงเวลาพักกลางวันเด็กๆทั้งสองก็มักจะนั่งคุยกันตามประสา ตัวของเทพเองก็ช่วยงานในไร่ แต่เด็กหนุ่มก็ไม่ได้กวนเวลาทำงานของดวงใจ เพราะเขารู้ดีว่าดวงใจมารับจ้างเพื่อแลกเงิน ไม่ใช่มาเที่ยวเล่น หลายวันผ่านไปสั้นมาหาเพื่อนที่บ้านก่อนจะรู้ว่าดวงใจไปทำงานที่บ้านป้าบุญ สั้นจึงปั่นจักรยานไปหาเพื่อนที่สวนซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันช่วงพักเที่ยงพอดี สั้น เธอมาได้ยังไง ก็ฉันมาหาเธอที่บ้าน แต่แม่ของเธอบอกเธอมาทำงานที่นี่ ฉันก็เลยตามมาที่นี่ แล้วนี่ อ๋อ ลืมไปเลย นี่เทพเป็นหลานป้าบุญ เทพนี่สั้นเป็นเพื่อนสนิทเราเอง ยินดีที่ได้รู้จักนะสั้น เช่นกันนะเทพ เด็กๆทั้งสามต่างผูกมิตรเป็นเพื่อนกัน แต่ดูเหมือนว่าสั้นเธอจะสนใจเทพ เพราะด้วยหน้าตาผิวพรรณของเด็กในเมือง เทพเขาดูหล่อเหลาทั้งที่อายุยังน้อย ยิ่งถ้าโตขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องพูดถึง ช่วงระยะเวลาที่ปิดเทอมป้าบุญเองก็ได้คิดว่า เทพคงจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ก็เปล่าเลย หลานชายป้าบุญดูจะชอบบ้านนอกด้วยซ้ำ และยิ่งมีเพื่อนยิ่งทำให้เด็กหนุ่มไม่เหงา จากเสือยิ้มยากตั้งแต่มารู้จักกับดวงใจ เทพเขาก็เป็นคนที่หัวเราะได้ตลอดเวลา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตัวของสั้น จากไม่เคยมาที่ไร่ของป้าบุญ เด็กสาวก็มาทุกวันแต่ว่าไม่ได้มาทำงานเหมือนกับดวงใจ สั้นเธอมาเพื่อต้องการมาพบกับเทพ แต่ว่าเด็กหนุ่มเขาก็ไม่ได้อยู่เฉย สั้นจึงได้นั่งรอเวลาจนพักเที่ยง เทพ ทำไมนายต้องมาทำเองด้วยล่ะ นายเป็นหลานเจ้าของสวนนะ ทำไมล่ะ ขนาดดวงใจยังทำงานเลย ก็ไม่เห็นแปลกนี่นา แต่ดวงใจเขาเป็นคนงาน เธอเป็นเจ้าของไม่เห็นต้องช่วยเลยนี่นา นอกจากนั้นสั้นยังได้พูดประมาณว่า ลูกจ้างกับเจ้านายมันต่างกัน ฟังไปฟังมาก็คล้ายๆกับจะดูถูก และพักหลังๆ สั้นก็เริ่มไม่พอใจที่เห็นเทพสนใจแต่เพื่อนของตนเอง ทั้งที่นั่งคุยกัน3คน แต่เด็กหนุ่มก็สนใจแต่ดวงใจ หลังจากนั้นไม่นานเมื่อโรงเรียนใกล้เปิดเทอม เทพก็ต้องกลับไปเรียน เด็กหนุ่มก็ได้ลาดวงใจถึงบ้าน พร้อมกับส่งปากกาให้เธอเป็นของขวัญ เธอเก็บรักษาไว้ให้ดีนะ ปากกาแท่งนี้เป็นตัวแทนของเรา คงจะแพงน่าดู แต่ก็ขอบใจนายนะ ฉันรับปากว่าจะรักษามันไว้อย่างดีเลยละ หลังจากร่ำรากันเสร็จแล้วเทพก็ได้นั่งรถออกไป ดวงใจ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานบ้านป้าบุญเหรอ อ๋อ วันนี้ป้าบุญไม่อยู่เลยหยุดวันนึงน่ะ สั้นทำหน้าสงสัยก่อนที่ดวงใจจะบอกว่าป้าบุญไปส่งเทพที่กรุงเทพ ว่ายังไงนะ เทพกลับแล้วเหรอ แล้วทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลย แล้วนี่เธอทำไมไม่บอกฉันบ้าง ฉันก็เพิ่งจะรู้ เพราะเทพเพิ่งจะมาลาฉันเมื่อสักพักก่อนที่เธอจะมาเอง สั้นที่รู้ว่าเทพมาลาดวงใจ ก็แสดงสีหน้าไม่พอใจ เด็กหนุ่มไม่ได้บอกกล่าวลาเธอเลยสักคำ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าสั้น เธอไม่รู้จริงๆ หรือว่าแกล้งกันแน่ ดวงใจเธอไม่เข้าใจความหมายที่สั้นพูดก่อนที่สั้นจะบอกความจริงกับเพื่อนว่าเธอแอบชอบเทพตั้งแต่แรกพบ เธอช่วยหลีกทางให้ฉันได้หรือเปล่า เห็นแก่ความที่ฉันเคยช่วยเหลือเธอนะ ดวงใจที่ได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งไปและพูดอะไรไม่ออก แต่แม้ว่าดวงใจจะรู้สึกดีกับเทพ แต่เธอก็รับปากจนกระทั่ง หลายปีผ่านไปเด็กทั้งสามเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มสาว และเทพก็ได้กลับมาหาป้าอีกครั้ง เขาเองก็ได้พบกับดวงใจ ป้าครับ ผู้หญิงคนนั้นดวงใจหรือเปล่า ไหน อ๋อ ใช่แล้ว แหมหลานชายป้านี่จำดวงใจได้แม่นเชียวนะ ว่าแต่ดวงใจโตขึ้นมาสวยไม่เบา แถมยังขยันเรียนขยันทำงานเหมือนเดิม เด็กหนุ่มได้แอบมองหญิงสาวผ่านม่านหน้าต่างที่ห้องนอนที่อยู่บริเวณชั้นสองของบ้าน เธอยังดูสวยงดงามไม่เปลี่ยน เทพเขายืนยิ้มอยู่เพียงลำพัง ตัวของดวงใจเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเทพมาจนกระทั่งพักเที่ยง ชายหนุ่มได้เดินไปทักทายเธอ ดวงใจ ดวงใจหันมามองหาเจ้าของเสียงก่อนจะนึกว่าเคยเจอชายหนุ่มที่ไหน จนกระทั่งเทพได้ถามเธอว่าปากกาที่เขาให้เธอยังเก็บไว้หรือเปล่ามันจึงทำให้ดวงใจยิ้มออกและจำได้ทันที เทพ นายเองเหรอไม่เจอกันนานเลยนะแล้วนี่มาเยี่ยมป้าบุญเหรอ ทั้งสองนั่งคุยกันอยู่สักพักก่อนที่สั้นจะมาเพราะเธอได้ข่าวว่าเทพมาหาป้าบุญ เธอสองคนคุยอะไรกันฉันขอคุยด้วยสิ สั้นเธอรีบแทรกกายนั่งระหว่างกลางของทั้งสองคนจนกระทั่งได้เวลาทำงานต่อดวงใจจึงขอปลีกตัวไปทำงานต่อ ดวงใจเธอไม่บอกให้ฉันรู้สักคำนะว่าเทพมาฉันหวังว่าเธอคงไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้หรอกนะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเทพมาเมื่อไหร่เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันพูดคำไหนคำนั้น ให้จริงเถอะ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอก็มาที่ไร่ของป้าบุญทุกวันและพยายามตีตัวสนิทกับเทพหญิงสาวหล่อนแสดงอาการชัดเจนว่าตนเองมีใจให้ชายหนุ่มแต่ตัวของเทพเองก็ไม่ได้สนใจเพราะรักแรกของเขาคือดวงใจแต่ดวงใจเองก็เริ่มตีตัวออกห่างเพราะต้องการหลีกทางให้เพื่อนจนในที่สุดดวงใจก็ไม่ได้มาที่ไร่ของป้าบุญอีกเลย เทพได้ไปหาหญิงสาวที่บ้านก็ได้รู้ว่าดวงใจไม่อยู่บ้านแล้ว ขอบคุณมากนะครับนะ เทพเดินกลับด้วยสีหน้าที่เศร้าหมองเพราะไม่รู้ว่าดวงใจไปทำงานที่ไหนชายหนุ่มตัดสินใจกลับกรุงเทพและสั้นเองก็รู้ว่าเทพกำลังไปจากหมู่บ้านก็ได้ดักรอรถของเขา สั้นผมขอโทษนะผมรู้ว่าคุณคิดยังไงกับผม นอกจากนั้นเทพยังได้บอกหญิงสาวไปตามตรงว่าเขาไม่สามารถรักใครได้นอกจากดวงใจเธอเสียใจมากแม้จะทำใจไม่ได้แต่นั่นในเมื่อเทพพูดออกมาขนาดนี้แล้วเธอจึงยอมหลีกทางให้ หลายปีผ่านไปเทพเรียนจบหมอและได้ทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเขาได้พบเจอกับดวงใจในชุดพยาบาล และที่สำคัญปากกาที่หญิงสาวส่งให้กับหมอช่วยเซ็นเอกสารมันก็เป็นปากกาแท่งนั้นดวงใจเองก็ตกใจที่เจอเทพนึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะพยายามหนีแต่พรหมลิขิตก็ผลักให้ทั้งสองมาพบเจอกันอีกครั้ง จนกระทั่งชายหนุ่มได้อธิบายเรื่องของเขาระหว่างสั้นในที่สุดแล้วดวงใจก็ต้องยอมใจอ่อนคบหาดูใจกับเทพนั่นเอง และทั้งคู่ก็ได้คบหาดูใจกันมาเนิ่นนานจนทั้งคู่มั่นใจแล้วแต่นั่นเทพก็มั่นใจรักแรกของเขาอยู่แล้ว ชายหนุ่มจึงได้ตัดสินใจขอหญิงสาวแต่งงาน และทั้งสองก็ได้แต่งงานอยู่กินกันฉันสามีภรรยาในวันที่แต่งงานนั้นสั้นได้มาร่วมแสดงความยินดีด้วย ดวงใจ ฉันดีใจกับเธอด้วยนะ แล้วฉันจะมาขอโทษ เทพ ที่ดวงใจเขาหนีจากเธอไปเมื่อครั้งนั้นก็เป็นเพราะฉันเองแหละ ฉันเป็นคนบอกให้ดวงใจขอร้องให้เธอหลีกทางให้ฉัน แต่ในที่สุดนายก็เป็นคนเลือกดวงใจ เพราะดวงใจคือรักแรกของนาย ขอให้ทั้งสองรักกันอย่างยืนยาวนะ อยู่เป็นล่มโพล่มไทรแล้วก็มีหลานให้ฉันไวๆด้วยล่ะ เข้าใจไหม ขอบใจมากนะ สั้น เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน แล้วฉันก็จะไม่มีวันลืมเธอเลย ฉันก็ต้องขอบใจเธอนะสั้น เธอก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเหมือนกัน แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เธอผิดหวัง ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจ ความรักมันไม่สามารถบังคับกันได้นี่นา แล้วเธอก็เหมาะสมกันดีออก นั่นมันก็แค่ตอนเด็กๆน่า อย่าไปคิดมาก ลืมๆมันไปเถอะนะ ฉันก็รู้สึกอายตัวเองเหมือนกัน <laughs> และในที่สุดแล้ว ทั้งสามก็ได้กลับมาสนิทสนมกันอีกครั้ง หลังจากนั้นชีวิตของดวงใจกับเทพ ก็ได้อยู่ครองคู่รักกันเช่นนี้ตลอดไปนั่นเอง
ถ้าทุกท่านชอบนิทานสนุกๆในแบบฉบับของช่องโสนน้อยสตอรี่ by คุณลูกส้ม และถ้าอยากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานได้มีกำลังใจ และอย่าลืมรับชมนิทานเรื่องต่อไปได้เลยนะคะ กดเลยนะคะ สนุกค่ะ กดเลยกดเลย ขอบคุณค่ะ